เมื่อวานผมได้ดูข่าวหนึ่งมา ค่อนข้างน่าตกใจ แต่คงต้องยอมรับว่าแบบนี้มันมีอยู่จริงในสังคม เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา นายฉัตรชัย กิติชัย หรือนายฉัตรตลาดไท ซึ่งเป็นเจ้าของตลาดนัดบางปะหัน จังหวัดอยุธยา ได้รับการร้องเรียนมาว่ามีการขายเนื้อวัวย้อม เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมนายฉัตรตลาดไทได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ โดยให้ร้านค้าใช้น้ำล้างเนื้อที่นำมาขาย พบว่าสีแดงหลุดออกไปได้โดยง่าย จนเห็นเป็นเนื้อที่มีสีซีด ทำให้สามารถยืนยันได้ว่าเนื้อที่นำมาขายนั้นเป็นเนื้อหมูที่ถูกย้อมและหลอกขายเป็นเนื้อวัว นายสามารถพ่อค้าประจำร้าน ยืนยันว่าเป็นเนื้อหมูจริงๆ ที่ถูกย้อมโดย อ้างว่าทำตามที่พี่สาวซึ่งเป็นเจ้าของร้านสั่งมาให้ทำ ขอโทษประชาชนและเจ้าของตลาด พร้อมยืนยันว่าจะไม่ทำอีก เบื้องต้นนายฉัตรตลาดไทได้ลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว ย้ำว่าหากพบอีกจะดำเนินคดีตามกฎหมายทันที ผมคิดว่าการที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอิสลามหรือไม่ใช่อิสลามก็ตามแต่สิ่งนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ หากตั้งใจไปซื้อเนื้อวัวแต่กลับได้เนื้อหมูมากินแทน เพียงแต่ในมุมของอิสลามนอกจากที่จะเป็นการฉ้อโกงแล้ว จะมีเรื่องของความศรัทธาของมุสลิมร่วมด้วย อย่างไรก็ตามการเลือกร้านที่มีความน่าเชื่อถือ มีคุณภาพที่ดี มีความโปร่งใสเป็นสิ่งที่สำคัญ และผมขอย้ำสำหรับอิสลาม ต้องเลือกร้านที่การันตีว่าฮาลาลจริงๆ ดูจากป้ายกำกับตราฮาลาล และดูจากความโปร่งใสของร้านค้าและคนขายด้วย และคุณจะได้ไม่เป็นหนึ่งในผู้เสียหายจากเหตุการณ์แบบนี้